พี่เพิ่งโพสต์ไป SSD RAM ช่วงนี้แม่งของปลอมระบาดโคตรอ่ะ
ของปลอม
เออเคยเคยเคยโดนมาเราเคยโดนไหม
ไม่เคย
ยังไม่เคยฮะ
ยาก
อย่างส่วนตัวพี่พี่ก็ไม่เคยจริงๆแม่งมีวิธีง่ายมากนะอยากซื้อของแท้หาวอย Synnex Achieva เอส วี โอ เอ Ascenti Resort นึกออกใช่ไหมที่มันเป็นแบบตัวแทนประกันในไทยอ่ะ
อ่าใช่
อ่ะก็จะไม่โดนของปลอมแต่พี่โพสต์ไปดู SSD RAM ปลอมระบาดจัดดูคนมาคอมเมนต์กันตรึมเลยนี่มีแรมปลอม
เฮ้ยแรมปลอม
โอ้โหทำเหมือนเลยนี่นี่ดูเหมือนแท้เลยฮะ
อ่า
สะกดผิด
อ๋อสะกดผิด
สะกดผิดแล้วก็ดูนี่สินค้านำเข้าจากต่างประเทศกูก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยเว้ยเหมือนของแท้ปะ
ปกติเลย
นะแต่สิ่งที่แตกต่างเฮ้ยทำไมเป็นสติกเกอร์แปะความจุวะ
เออ อ๋อ
แล้วทำไมมีบาร์โค้ดตรงนี้
เออปกติมันไม่มี
เออ บาร์โค้ดมันก็ต้องอยู่หลังกล่องนี่
อ่าใช่
เอออันนี้ก็ดูแปลกแหละซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นของปลอมตอนแรกพี่จะขอเขาเขาบอกว่าเอามาอยากทำคลิปเขาบอกเขากดส่งคืนแล้วก็ยังดีนะเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มมันยังมีแบบตีของคืนได้
เออ เออ
ซื้อร้านจีนโชคดีได้ของแท้อ่ะมันก็มีของจีนแต่เป็นของแท้ก็มีอันนี้เขาซื้อสองเท หกพันสองร้อย ราคานี้มันก็ make sense
อ่ะ
สองเท หกพัน กว่าบาทโอเคอยู่ตัวนี้แท้หรือปลอมครับซื้อมายังไม่ได้ลองเลยอันนี้เนี่ยเนี่ยอย่างนี้สติกเกอร์เพนตี้ อันนี้แท้แน่ๆ
อ่ะ
เออไม่ต้องห่วงแท้แน่นอนมีอะไรอีกแท้อเมซอนถูกกว่าไทยราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคถ้าสั่งอย่างนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วมันก็จะมี อีกหลายคนเลย พี่มีอันหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ Evo สองเท เท่าไหร่
ห้าร้อย ถูกไปปะ
<laughs> ถูกชิบหายพี่กะว่าจะลองสั่งมาดูเพราะว่าสองเทมันดูถูกจริงใช่ไหม
อ่ะ
แป๊บหนึ่ง
A few moments later.
แม่งคือถูกแบบโอ้โหตั้งขนาดนี้
เฮ้ยยังไงก็ปลอมผมเห็นสติกเกอร์แล้วก็ปลอม
ยังไงเอามาดู
ดูดิเก้าแปดศูนย์จริงๆมันเก้าแปดศูนย์ไม่ใช่แบบนี้เก้าแปดศูนย์มันต้องเป็นสีแดง
จริงเหรอ
เออ
อ่ะพี่สังเกตง่ายกว่าแล้วคำว่าซัมซุงไปไหนอ่ะ
เออซัมซุงไม่มี
และอันนี้อะไรคือ เอ็น จี เอฟ เอฟ อ่ะ
ไม่รู้
เออแม่งมั่วชิบหายแต่คนก็คิดไปเองว่ามันคือ Samsung เก้าแปดศูนย์ Evo เขาไม่ได้เขียนนะ
อ่าเขาไม่ได้เขียนอ่า
ไม่ผิดนะเนี่ยเขาไม่ผิดนะ
ใช่ไม่ผิด
เออเอออันนี้น่าสนใจอันนี้แอปอะไรอ่ะ S-Play น่าจะ Shopee ป่ะ
Shopee
เฮ้ยเราสั่งอันนี้มาลองมา
สั่งดิ
ถูกดีน่าซื้อจุดจบของปลอมซื้อ eBay มา
ขาตั้งโต๊ะ
เออกลายเป็นขาตั้งโต๊ะจริงๆพี่ก็ไปลอง search อันนี้พี่เจอที่แอป Lazody
ลาซดี้
หนึ่งเท
เออหนึ่งเทแปดร้อย
ก็ยังพอพอรับได้นะมันเป็น SSD SATA
อืม
สองเท
ราคาประมาณนี้อยู่แล้ว
โอ้ยสองเทเริ่มถูกป่ะ
เออ
สี่เท
เออมันถูกแปลกๆอ่ะ
เอ้ย <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้พี่อยากเห็นอะไรนะ Shopee เหรอ
ใช่
Shopee เขาต้อง search ว่าอะไรวะ A D A G U โอ้โหได้ สามจุดเจ็ด ดาวด้วยนะขายไปสิบสี่ผมอยากรู้เลยว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าเฮ้ย
นี่ไง
มีจริงว่ะ
ขายแล้วสิบสี่ชิ้น
เชฟ ส่งจากต่างประเทศถึงเขตพระนครได้โอ้โหสต็อกแน่น
เออสต็อกเดี๋ยวจัด
สามจุดเจ็ด ดาวมีหกเรตติ้งขายแล้วสิบสี่ร้านของเรานำเสนอผลิตภัณฑ์ของแท้ ร้ อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้แล้วเมนบอร์ดต้องสลับ jumper ไปที่ เอ็น จี เอฟ เอฟ M.2 เฮ้ยต้องสลับ jumper กันด้วยเหรอวะ ร้อนไวมากต้องรอดูระยะยาวใช้สองครั้งพังไม่เหมือนที่ดูใน YouTube เลยใช้ต่อไม่ได้
เอา
อย่าหาลองครับโอ้โหห้าดาวโอ้โหห้าดาวโอ้โหห้าดาวแต่ลองสังเกตนะห้าดาวนี่ก็ user ดูแปลกๆ user ดูแบบอะไรก็ไม่รู้
ลองดิ
เอางั้นเลยเหรอ
ได้สองเทห้าร้อยอ่ะสั่งมา
นั่นดิลองดูซื้อจริงเฮ้ยใช้ได้ทั้งคุ้มเลยนะเว้ย
อืมใช้ได้คุ้มมาก
ใช้ได้นี่คุ้มเลยนะอ่ะไปสั่งห้าร้อยหกสิบหกบาทโดนค่าจัดส่งจากต่างประเทศยี่สิบสามบาทเว้ยราคาแม่งส่งดีว่ะเอามาสั่งเลยนี่สั่งเรียบร้อยคุณจะได้รับสินค้าประมาณวันที่สองไม่เกินวันที่สี่วันนี้วันที่ยี่สิบหก เจ็ดวันเองนะ
แป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่า SSD ความจุสองเทของผมห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทรวมส่งถึงหน้าบ้านคิดว่าใช้ได้ไหม
คิดว่าใช้ได้แต่ว่าอาจจะ speed ไม่ถึงหรือเปล่า
พี่รู้นะเว้ยว่าแม่งใช้ได้แต่อะไรรู้ป่ะ
อะไร
ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นสองเทเลยเว้ยแต่มันจะใส่ใช้ความจุได้แค่ประมาณร้อยกว่ากิกสองร้อยกิกและมันก็ถ้าใส่เกินมันจะ hang มันจะค้างมันจะ error หรืออาจจะแบบใช้แล้วค้างนี่พี่ก็ไม่รู้แต่พี่เคยเจอเหมือนกันเดี๋ยวตัดภาพไปวันที่ได้รับสินค้าครับปะผ่านไปแค่ห้าวันส่งเร็วมากอันนี้นับถือเลยตอนแรกพี่คิดว่าสั่งจากจีนน่าจะแบบอาทิตย์สองอาทิตย์นะเร็วจริง
ไม่รู้ สต็อกเขาเยอะเปล่าหรือว่าเขาอยากขาย
อันอย่างน้อยๆนะเราจะต้องยกความดีความเด่นให้เขาส่งเร็วครับ
ส่งไว ส่งจริงด้วย
ส่งไว ส่งจริงส่งเร็วได้ของแล้วแต่ว่าเหมือนปุยนุ่นเลยเบามาก
แล้วมันเบาอยู่แล้ว
เออ M.two ก็เบาอยู่แล้วอันนี้เขาบอกว่าส่งจาก Logistic Sorting Hub อะไรก็ไม่รู้จากจีนสักที่หนึ่งส่วนมากเขาบอกว่าต้องถ่ายวิดีโอขณะแกะกล่องเฮ้ยไม่มีโลโก้อะไรซัมซุงใดๆทั้งสิ้นครับแต่ว่าผมสั่งสองเทเลไบต์อย่างน้อยก็ได้สองเท
อ่าสองเท
เออก็ถือว่าโอเคเขาก็ไม่ได้มีเขียนหรอกว่าซัมซุงเนาะแต่ว่า SSD หายกลายเป็นอะไรแปะเขาไม่รู้
โค้ดไง
เออแล้วก็เป็นบอก เอ็น จี เอฟ เอฟ M.2 SSD ความเร็วห้าร้อยสี่สิบเดี๋ยวทำไมมันช้าจังวะ
เฮ้ยมัน SATA สามหรือเปล่า
นั่นดิมันเป็น SATA เลยนะอ๋อก็ SSD SATA ก็โอเคถ้าสมมติได้สองเทราคานี้ก็ยังถือว่าโอเคเนาะ
โอเค
ซีลยังไม่ได้แกะซีลฝั่งนี้มีไหมอ้าวแล้วซีลมาทำไมวะอีกฝั่งหนึ่งแกะได้มันไม่มีซีล
เอา เอา SSD อะอยู่ในกล่องเปล่า
นี่ VNAND เก้าแปดศูนย์ Evo
โลโก้ก็แปลกแปลก
แต่ว่ามันก็เขียนไว้แล้วนะว่า SSD SATA M.2 อ๋อก็ตามความเร็วแหละห้าร้อยสี่สิบ
อ่า SATA
อ่าโอเคเป็น เอ็น จี เอฟ เอฟ M.2 อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะเอาเอาไปว่าเขาหลอกไหมอันนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันหน้าร้านที่เราสั่งก็ไม่ได้มีเขียนคำว่ามันคือ
อืม
Samsung ที่กล่องก็ไม่ได้เขียนว่า Samsung
ใช่
SSD ก็ไม่ได้มีเขียนว่า Samsung
ถูกต้อง
มโนกันไปเองแค่ชื่อรุ่นมันตรง
อ่า
และเขาใช้โทนสีเหมือนกันเฉยๆเออมันขายคุณคุณมโนเองอะ
คล้ายกัน เออ เออ
เออแต่ทีนี้ถ้ามันใช้งานได้สองเทนี่มันจะสุดยอดมากเลยนะแต่พี่ดูด้วยตาเปล่านี่ไม่มีทางเลย
เฮ้ยคุ้มนะ เหรอ
ลองเข้ามาดู
ทำไมอ่ะ
ด้านหลังไม่มีชิปเลย
ไหน
คืออย่างน้อยสองเทมันควรต้องมีหลายชิปซะหน่อย
อ่า
เอออันนี้ไม่มีชิปเลย ด้านหน้าไม่มีชิปตรงนี้ มีหนึ่งชิป
ชิปเดียว
ไอชิปหาย
เอา
พี่เคยเห็น SSD สองเทเงี้ยก็ต้องมีสักสองถึงสี่ชิปชิปละหนึ่งเท
อ่าถูกต้อง
ชิปละห้าร้อยสิบสองกิกโอ้จีนแม่งไปไกลเว้ย ชิปเดียวได้สองเท งั้นเอานี้ เดี๋ยวเรามาติดตั้งแล้วใส่กันเลยค่ะอ๋ออ๋ออยากเปรียบเทียบ
ใช่เปรียบเทียบ
อ่ะหยิบมาหยิบมาหยิบมาโอ้ยเราก็ไอ้นี่เลย บ้านพี่คิดว่าเสกของได้ง่ายขนาดนั้นเหรอ ถือกล้องไปด้วยหาของในลิ้นชักมันเกิน
นี่ไง
อ่ะกล้องกลับมากันใช่ไหมครับ
อ่ะกล้องกลับมา
อันนี้ปกติมันจะมีอย่างนี้ โอ้โห มี controller มีชิป มีชิป แล้วก็นี่มีชิป มีชิป นี่สองเท อ่ะดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ห้าหนึ่งสองอ่ะอันนี้รุ่นโบราณหน่อยนะมี NAND Flash มีชิป มีชิป มีชิป
อ่ะ
มีชิป มี controller
เออ
เป็นไงล่ะ
ชิปเดียวไงเดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่
โอ้โห ล้ำหน้า นี่มัน
อ่า
ศูนย์จุดหนึ่ง นาโน ได้สองเท
เออสองเท
อ่ะ เดี๋ยวเรามาติดตั้งแล้ว test กันมาสเวฟเนี่ยนะมันจะเป็นร่องบางสองอันก็คือ SATA
สตาร์
แต่ว่าใส่ช่องพวกนี้ได้อยู่ SSD SATA จริง ๆ อะไรก็ไม่ซีเรียสหรอก ห้าร้อย ก็โอเค ความเร็ว
ใช่
ได้สักสามร้อย ก็โอเค แล้วก็ดีกว่าฮาร์ดดิสก์อ่ะ
อืมความจุเยอะอะ
อันนี้เทียบกับราคาฮาร์ดดิสก์นี่ถูกกว่าฮาร์ดดิสก์แล้วนะสองเท ไม่ถึงพัน
อืมสองเทไม่ถึงมัน
คุ้ม
ใช่
มองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าคุ้ม
คุ้ม
แต่เดี๋ยวเรามาดูกัน พี่ไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าจะต้องปรับให้เป็น เอ็น จี เอฟ เอฟ ก่อนถึงจะเจอ ซึ่งมันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องไปค้นหาก่อน แต่อยากรู้ก่อนว่าถ้าสมมุติแบบคนบ้านๆน่ะซื้อมาใส่ขันน็อตเปิด เจอเปล่า
มาต่อเลย
มา
มันต้องไปเปิดใช้ก่อนอุ้ยทำไมไดร์มันยาวอ่ะเนี่ยนะ
นะ ให้รู้ด้วยว่าต้องเปิดใช้ก่อนถูกต้อง เราต้องสร้าง partition ก่อน
อ่า
Disk Manager ตรึบอ้าว
เอ้าทำไมไม่เจออ่ะ
ไม่เห็นจะมีเลย SSD ปกติมันต้องเจอดิ
ใช่มันต้องเจอแล้ว
ไม่เจอ งั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปปรับเป็น
เฮ้ย
เอ็น จี เอฟ เอฟ ก่อนที่เขาบอกไว้หาวิธีแป๊บ หาข้อมูลมาแล้ว เอ็น จี เอฟ เอฟ มันก็คือ SATA แล้วแหละ พี่ก็งงว่าอะไรวะ เอ็น จี เอฟ เอฟ โอเค หากล่องแปลงมา ตัวนี้รองรับ NVMe แล้วก็ SATA เราจะมาลองใส่กล่องแปลงแล้วนี่ เพราะว่าเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะไม่ได้รองรับแล้ว
ไม่รองรับ SATA ใช่ปะ
ใช่ใช่ดีนะบ้านมีของเล่นเยอะไม่งั้นเทไม่ได้อีกแล้วบอกก่อนนะว่ากล่องแปลงมันจะมีกล่องแปลงเวอร์ชั่นที่เป็นเป็นแบบ NVMe กับ SATA แล้วก็ SATA อย่างเดียว เออดังนั้นถ้าสมมุติใครสั่งมาอย่าอย่าเพิ่งสั่งเลยรอดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
โอ้ ซื้อตัวปกติคุ้มกว่าหรือเปล่า
นั่นน่ะดิแต่ว่าเขาไม่ได้ก็ยังเขาส่งเร็ว
เออเขาส่งเร็วจริง
มา
เอ้าเสียบ ยู เอส บี
ไฟขึ้นอยู่นะ แต่ทีเนี้ยเนี่ย มันจะเป็นผลหรือเปล่า แต่เห็นคนอื่นมันก็บอกเจอกันนะเจอว่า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 เฮ้ยมาว่ะ
นี่ไง
เชด
สองเท
สองเท
อุ้ย
โอ้ เฮ้ยใช้ได้จริงเหรอวะ
เดี๋ยวก่อนลองเปิดดูก่อน
เฮ้
เฮ้ยแต่มันก็แจ้งสองเทมันน่าจะใช้ได้
แจ้งได้ดี
เฮ้ย เอ็น ที เอส ซี
นี่อะไรนะเก้าแปดศูนย์
ไม่ติด
อี วี โอ
ไม่ติด เอ้ามาแล้ว
เก้าแปดศูนย์ อี วี โอ นี่ ไม่ถึงพัน
เออได้เก้าไปสู่อี
โอ้โห
โว
โต
เฮ้ยไหนได้ได้ยัง
พี่ซื้อมาทำไมวะสี่เทเนี่ยโคตรแพงเลยซื้อสองเทเลยอ่ะโอ้โห้
โอ ย
เจอว่ะครบสองเทนี่โอ้โห
โอ้ทำไมหลอดมันยาวๆยังขนาดนั้น
หลอดมันยาวเพราะพี่ตั้งไว้เองเฮ้ยมันโอเคนะ
เฮ้ย
มาลองก๊อป speed ดูดีกว่าโหถ้าแม่งใช้ได้จริงนี่แบบ
โอ
สุโก้ย
ย
อ่า
เนี่ยเรามี test อ่ะเรามี test
อ๋ออยาก test ความเร็วก่อนเหรอ
อ่าเอา test เลย
อ่า test ความเร็วก่อน test ความเร็วก่อนเฮ้ยเจอสองเทเว้ยมันมาว่ะ speed ได้ห้าร้อยนี่จบเลยนะก็คือตามหน้ากล่องไม่จำเป็นต้อง สามพัน เพราะมันคือ SATA เราเข้าใจได้แล้วราคาระดับนี้ขอให้มันได้เหอะสี่ร้อยก็โอเคแล้วสามร้อยห้าสิบพี่ก็รับได้สองเทกับราคาเท่านี้โหแม่งดี
ใช่ อืม อันนี้มา SATA นะความเร็ว SATA
ใช่ซึ่ง SSD ไงก็แรงกว่าฮาร์ดดิสก์
อืมแน่นอนอยู่แล้ว
เออ เดี๋ยวรอดูกันว่า คุ้มจริงมาวะถ้าคุ้มจริงนี่
อืม
ร้านพี่ขายถล่มทลายแน่นอน
เออใช่ไหม
แต่ถ้าไม่คุ้มก็ตามนั้นนะครับ
สามร้อยกว่าไม่ใช่เหรอ
สามสิบเก้า
เอาสามเหรอ สามร้อยเก้า
สามสิบเก้าจุดสี่
เอ้ย
แฟลชไดรฟ์อ่ะมันคือแฟลชไดรฟ์อ่ะ
เออแฟลชไดรฟ์เช้าแฟลชไดรฟ์ป่ะ
แล้วแล้วแล้วคือให้ดูนะอันนี้พี่เสียบช่อง ยู เอส บี สาม นะ
อ่าอ่าอ่าเราไปดู
ไอตัวเนี้ยไอตัวอ่านอ่ะรองรับ M.2 NVMe SATA นะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะความเร็วสิบกิกนะตัวเนี้ย
อ่า อ่าสิบสิบกิก
เออแล้วดูเสียบช่อง SATA สาม
อ่า SATA สาม
ดังนั้นไม่เกี่ยวโอ้โหดูไร แฟลชไดรฟ์ชัดๆเฮ้ยมาเอาปลอบใจหน่อย
เฮ้ย
แฟลชไดรฟ์สองเทราคานี้ก็ได้อยู่นะ
เออแฟลชไดรฟ์สองเทใช่
มันจะใช้ได้สองเทหรือเปล่าไงลองก๊อปให้เต็มไหม
อืมก็ไม่เต็ม
น่าจะประมาณสามวันน่าจะก๊อปเต็ม
เฮ้ย
เดี๋ยวเราหาโฟลเดอร์ Steam ก่อนช้ากว่าเน็ตบ้านพี่อีกเลยเนี่ย
โอ้แต่ความจุเยอะละถ้าได้เร็วสักสองร้อยนี่สวยมากเลย
นั่นดิทั้งสองสามร้อยโอเคเลยแต่ว่าโอ้โหอันนี้ น้ำตาผมจะไหลโอเคเราจะก๊อปเกม
เอาเกมเดียวไหม
Steam เอาเกมเดียวกันเหรอโอ้โหเมื่อกี้นี่เตรียมแล้วนะ
G เอา อ่า จี ที เอ ไหมหนักๆหน่อยร้อยกว่ากิกหรือ Forza
เฮ้ย Call of Duty ก็ได้อยู่ Call of Duty สองร้อยกิก
อ่าสองร้อยกิก
เอาสองร้อยกิกให้รอดก็พอแล้วจะรอดเปล่าชิปเดียว
อืม
เฮ้ยโอเคสามสิบสี่แฟลชไดรฟ์มองว่ามันคือแฟลชไดรฟ์แต่ฮาร์ดดิสก์จานหมุนแรงกว่านะ
อืม อ่า
เพราะว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เออดังนั้นเดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้แล้วกันตอนนี้กี่โมงบ่ายโมงห้าสิบแปด
อ่าประมาณนั้น
โอเคปล่อยทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะก๊อปไฟล์สองร้อยกิกเสร็จเปล่าถ้าเสร็จสองร้อยกิกโยนเพิ่มโยนเพิ่ม
อ่าเดี๋ยว
บอกว่าใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที
One hour later.
เมื่อกี้เปิดทิ้งไว้ ไดหาย ชิปหายแล้วยังไดหายอีก
ไม่ค้างเหรอหายไปเลย
ไม่ค้างไดหายไปเลย แต่ว่าเมื่อกี้ลองถอดเสียบใหม่ แล้วก็พลิกสายถอดเสียบใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาเจออีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้ดูก๊อปปี้พี่ลองก๊อปใหม่เพิ่มดู
ความเร็วเอ้ยทำไมเหลือสองเมกแล้ววะ
สามสิบเอ็ดก็ว่าช้าแล้วนะ นี่เหลืออยู่
ใช่
สองจุดห้า เมก
อ่าสองจุดห้า
โคตรช้าเลยเลยเพิ่งก๊อปปี้ไปได้แค่ประมาณร้อยกิกเอง ซึ่งถามหน่อยดีว่าถ้าสมมติเราจะใช้ให้เต็มสองเทอ่ะ กี่ชาติกว่าจะก๊อปปี้เต็ม นึกออกปะคือมีสองเทเหมือนไม่มีสองเทอ่ะ
อ่า
อารมณ์เหมือนแบบสมมติมีพันเทตาไบต์แต่ก๊อปปี้ความเร็ว
เนี่ยสองสองเมกอะ
แค่เนี้ย สองเมกอะเมื่อไหร่จะเต็ม
เออจริง
เอออันนี้มันอาจจะเป็น trick ที่เขาเขียนเฟิร์มแวร์เอาไว้ว่าถ้าความจุใกล้เต็มของชิปจริง ให้มันลด speed ไปเรื่อยๆมันลด speed ไปเรื่อยๆกูไม่ได้เต็มนะ
เออ
แค่มึงรอไม่ได้
อืม
เอาจริงๆแค่นี้ก็โกหกแล้ว เพราะอะไรหน้ากล่องเขียนมาเท่าไหร่
ห้าร้อยใช่ไหม
ห้าร้อยสี่สิบ
อืมห้าร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ test จริงเท่าไหร่สามสิบสี่
สามเมก
สามสิบเอ็ดก็อย่าไปเสียตังค์ซื้อ เดี๋ยวผมจะลองกด
อ่ะ
refund รูไม่รู้ได้หรือเปล่าคิดว่าจะ refund ได้ไหมเนี่ย เรามีหลักฐานครบเลยเนี่ยคลิป
ไม่ได้หรอก เออใช่ถ่ายคลิป
ส่งแม่งให้เป็นคอนเทนต์ให้ดูเลยแสนวิวแล้วมึงจะคืนตังค์ได้ไหม
เออ
เออเอาไปว่า อย่าเห็นแก่ของถูก หาสติกเกอร์ผู้นำเข้าดีกว่า พวก Synnex Archive เอส วี โอ เอ อะไรแบรนด์ต่างๆอ่ะดังๆอ่ะเออที่เขานำเข้าพวก SSD อ่ะ เอส เอ็ม ที Resource เออก็ลองดูแล้วกันตามนี้ ผมสั่งให้ดูแล้วนะ ไม่ต้องไปซื้อตาม เว้ย